สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ สำหรับคนที่สนใจ Honda Click นะครับ 125i นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีขาวดำนะครับ แต่ว่ามีข้างหน้าหน่อยนึงครับ เป็นสีแดงนะครับ ราคารถเนี่ยราคาสดอยู่ที่ 61,000 บาทนะครับ ราคาเงินดาวน์ครับ ส่วนร้านอื่นผมไม่รู้นะครับ ร้านที่ผมดาวน์มาก็คือเขาบอกว่าเงินดาวน์ 3,100 บาทนะครับ ยอดจัดทั้งหมดก็เลยเหลืออยู่ที่ 57,900 บาทนะครับ ยอดผ่อนอยู่ที่ 20,000 อ๋อไม่ใช่ ยอดผ่อนอยู่ที่ 2,680 บาท คูณ 36 งวดนะครับ ออกรถใช้เงิน 3,700 บาทนะครับ เขานี่บอกว่ามัดจำไว้ 1,000 บาทด้วยวันนั้น ตอนนี้เขาจะเอามัดจำสัก 2,000 นะครับ Honda Click 125i นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องก็ครั้งแรกก็เปลี่ยนที่ 500 กิโลนะครับ วันนี้ไปเปลี่ยนอยู่ที่ 530 กิโลนะครับ ตอนนี้เพิ่มมาอีก 16 กิโลนะครับ เรือนไมล์นะครับ มีเวลาบอกด้วยนะครับ ไม่เคยตั้งเวลาครับ เวลานี้ก็จากทางร้านตั้งให้นะครับ อันนี้คือตรงกุญแจนะครับ มีเปิดนะครับ แล้วก็ซีทเบาะนะครับ แล้วก็น่าจะปิดมั้ง แล้วก็ล็อกนะครับ อย่าไปทำมันนะครับ <laughs> อันนี้ก็ค่าใช้จ่ายที่ใช้นะครับ ในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ อยู่ไหนแล้วนะใบค่าใช้จ่าย ก็ใช้ไป 220 บาทนะครับ เป็นค่าน้ำมันเฟืองท้ายกับค่าน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็มีค่าแรง 30 บาทนะครับ คือไม่มีฟรีค่าแรงนะครับ แถมกรอบป้ายสีขาวนะครับ เนี่ยมีใบ ตอนนี้ได้ข้อมูลมาแล้วครับ วันก่อนนะครับ เงินดาวน์ 3,100 นะครับ แล้วก็เป็นค่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ 300 แล้วก็รถหายฟรี แล้วก็อีก300คือค่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขียนอ่านไม่ค่อยออกนะครับ แถมกรอบป้ายสีขาวครับ กรอบป้ายสีขาวแถมนะครับ มีคำว่า Honda ด้วยนะครับ แถมครับ หมวกกันน็อกก็แถมครับ มีคำว่า Honda ด้วยนะครับ แสดงว่ามาจากโรงงาน Honda นะครับ วันนี้ก็ได้ของแถมมาด้วยนะครับ ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมานะครับ ได้เป็นผ้าเช็ดรถนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปอ่านใน Facebook นะครับ การจะได้ผ้าเช็ดรถนี่ก็คือไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ สุดท้ายนะครับ พอไปเปลี่ยนได้จริงๆก็คือ เราต้องกดไลค์แล้วก็ต้องแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์แล้วก็แชร์ ตอนนี้ผ่อนอยู่กับบริษัท Next Capital นะครับ มีข้อมูลอยู่วันนี้เดือนละ 2,680 บาท ชำระทุกวันที่ 30 ของเดือนนะครับ 36 เดือน สุดยอดนะครับ คิดแบบตัวกลมๆ ก็ 90,000 นะครับ ไม่ต้องรวมอีกครึ่งปี 90,000 ครึ่งปีอีก ไม่ล้างเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยมันสภาพการใช้งานจริงๆนะครับ ไม่ล้างนะครับ ไม่รู้เมื่อไหร่จะล้างเหมือนกันนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับ ช่วงนี้ เอาเป็นข้อมูลนะครับ นี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอีกครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ 3,500 กิโลเมตรนะครับ ก็อีกนานนะครับ ก็เบาะนะครับเนี่ยใส่หมวกกันน็อกได้ 1 ใบ เคยดูในคลิปนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็นรถปี 2020 มันจะมีสติกเกอร์อยู่ข้างในนะครับ คือไม่มีนะครับ สติกเกอร์ บ้าบอคอแตกอะไรนะครับ ไม่มี การใช้งานนะครับ วันนี้ไปที่ศูนย์นะครับ ไม่มีการเช็คลมยางอะไรนะ ไม่รู้มันมีอยู่ในรายการหรือเปล่า กำลังคิดว่า เอ้ย มันปิดให้สนิทหรือเปล่าวะเนี่ย แต่มันดูเลอะเทอะยังเลย ไอ้ตรง เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะครับ แล้วก็แถวๆนี้ก็จะเป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ยังไม่รู้ตรงไหนแหละ วันนี้เห็นมันแกะ ใช้คำว่ามันนะครับ <laughs> ช่างนะครับแกะ เปิดสวิตช์แล้วไฟก็สวยงามดีนะครับ ไม่เคยทำความเร็วสูงสุดนะครับ เคยขี่ประมาณสัก80 กิโลได้ครับ ความเร็ว ไม่รู้มันจะเร็วกว่านี้หรือเปล่า 125 ซีซี ไอช่องตรงนี้ครับ ก็ใส่ของได้เล็กน้อยครับ ตรงนี้เนี่ยตื้นมากเลยครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ เนี่ยตรงนี้ ทำไว้หลอกๆครับ ใส่อะไรไม่ได้ครับ เนี่ยใส่ไว้ก็ลอยครับ อันนี้ก็ลึกพอใช้ได้ครับ แต่ไม่น่าจะใส่อะไรนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เป็น ร่องรอยนะครับ น้ำมันเติมไป300นะครับ ตอนนี้ใช้ไป546 กิโลเมตรนะครับ ประหยัดน้ำมันใช้ได้อยู่ สัปดาห์นึงก็คือประมาณเติมครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าอาจจะมี ลดหลั่นลงมาหน่อย เนี่ยยังสงสัยว่ากับความเลอะเทอะที่มันเกิดขึ้นนะครับ ว่า เฮ้ยมันปิดฝาสนิท